สวัสดีครับวันนี้ทีมงานไทยแลนด์เราก็อยู่กันที่ฮุนไดมอเตอร์นะครับ วันนี้นะครับเราได้มาชมโฉมของเจ้าฮุนไดรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็คือ Hyundai Creta นะครับ ที่นำมาจำหน่ายในบ้านเรานะครับโดยจะมีด้วยกัน 2 รุ่นนะครับหรือรุ่น SEL และรุ่น SE นะครับ
โดย Hyundai Creta ใหม่ มีเลือกด้วยกัน 2 รุ่นได้แก่ รุ่น SE เปิดราคาที่ 949,000 บาท และรุ่น SEL เปิดราคาที่ 999,000 บาท
สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น SEL นะครับที่ทางฮุนไดนำเข้ามาขายนะครับ ด้วยรูปโฉมสไตล์ที่เรียกว่าเป็นอเนกประสงค์นะครับ ไซส์กำลังดีนะครับเมื่อเปรียบเทียบก็ในกลุ่มนี้ก็จะเป็น CHR HRV นะครับ CX30 CX3 อะไรทำนองนี้ครับรูปร่างหน้าตาเขาก็จะ เรียกว่า หุ่นน่ะไม่ต่างกันมากนะครับจะมีส่วน ยาวกว่ากันหน่อยหนึ่งกว้างกว่ากันนิดหนึ่งโดยเฉลี่ยแล้วก็คือไซส์เดียวกันสามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้นะครับและตัวนี้เป็นรถที่นำเข้าจากอินโดนีเซียนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปชมรายละเอียดกันครับว่าทางเจ้าเครต้าเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ ครับมาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับที่จะเป็นความโดดเด่นของเจ้าเครต้านะครับก็คือตัวกระจังหน้านี่ครับจะเป็นสไตล์แบบล้ำๆหน่อยนะครับเป็นสี เงาเงาดำๆมันๆนะครับส่วนไฟหน้าเนี่ยครับจะมีความพิเศษก็คือตัวช่วงนี้เนี่ยคือ daytime นะครับเป็นไฟ daytime นะครับตัวนี้จะคือไฟต่ำนะครับไฟสูงและก็ไฟเลี้ยวนะครับที่จะมีการออกแบบที่ ไม่ซ้ำแบบกับที่เราเคยคุ้นเคยกันมานะครับ อันนี้นะครับผมว่ากลางคืนเนี่ยน่าจะมีความสวยงามนะครับตอนแรกผมอ่านสเปคแล้วก็สงสัยนะครับว่า ไฟ daytime ของเขาเนี่ย ชื่ออลังการเนี้ยจะรูปแบบเป็นยังไงพอเปิดดูแล้วก็รู้สึกเลยนะครับว่ามีความสวยงามแล้วก็โฉบเฉี่ยวในสไตล์ของเจ้าฮุนไดของเขานะครับ ครับและนี่ก็คือที่บอกนะครับเนี่ยคือไฟต่ำนะครับไฟสูงนะครับและนี่คือตัวไฟเลี้ยวนะครับเวลาใช้งานก็จะ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ครับและเมื่อมาดูกันที่ด้านท้ายนะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่า ลักษณะของไฟของเขานะครับจะมีความโดดเด่นนะครับเป็นริ้วๆนะครับเป็นเส้นๆนะครับที่มีความสวยงามเรียกว่าถ้าวิ่งกลางคืนเนี่ยรับรองได้ว่าไม่เหมือนใครแน่นะครับในส่วนของไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วไฟเบรกก็จะขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับมีตรงกลางด้วยไฟเบรกที่3ด้วยนะครับเรียกว่ากลางคืนเนี่ย ถ้าดูจากรูปแล้วจะเห็นเลยนะครับว่า สวยงามแน่นอนนะครับของเจ้าเครต้าคันนี้นะครับ ครับสำหรับล้ออัลลอยของเจ้า Creta นะครับก็จะเป็นลักษณะเนี่ยมีเป็น5แฉก5ก้านนะครับ ก็สมัยนี้ก็จะเป็นบานนี้นะครับเป็นสีเทาดำแล้วก็ตัดด้วยสีเงินนะครับ มันจะเป็นแฟชั่นของรถยุคใหม่เลยนะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับมาพร้อมยาง 215 R60 นะครับ โดยยางคันนี้จะเป็นของคัมโฮนะครับก็เป็นประจำของรถค่ายเกาหลีอยู่แล้วนะครับที่เขาต้องใช้ยางจากประเทศของเขานะครับ ในส่วนของระบบเบรกนะครับด้านหน้าจะเป็นแบบดิสเบรกนะครับ ด้านหลังก็ให้เป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับเรียกว่าครบครันเลยนะครับเบรกได้ปลอดภัยแน่นอนนะครับ มาดูกันที่ด้านข้างของเจ้า Creta นะครับโดยส่วนของซุ้มล้อนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับรถอเนกประสงค์สมัยนี้จะเป็นเนี่ยสีดำตัดขอบไว้นะครับ กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวนะครับมือจับจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ หลังคาเนี่ยจะเป็นเสาสีดำแล้วข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมมีตัวคล้ายๆ rack แต่เขาเขียนว่า ห้ามโหลดน้ำหนักลงไปตรงนี้นะครับก็เพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับรวมถึงด้านบนเนี่ยจะมี panoramic sunroof ที่เปิดได้กว้างมากนะครับพร้อมกับมีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะครับ รูปทรงด้านนี้นะครับด้านข้างตัวรถเนี่ย ของ Creta จะเป็นเอกลักษณ์ตรงที่จะมีแถบสีเงินนี้นะครับ จะเป็น รูปทรงอย่างเงี้ย ไล่มาจากด้านหน้าลงมาที่ด้านท้ายเลยนะครับก็จะเป็นรถสไตล์อเนกประสงค์ อีกไซส์หนึ่งนะครับของเจ้า Hyundai Creta นะครับสำหรับเจ้าช่วงล่างของ Creta นะครับด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับ ที่เป็นช่วงล่างยอดฮิตของรถในสมัยนี้นะครับส่วนในด้านหลังนะครับจะเป็นแบบ Torsion Beam นะครับ ครับมาดูกันที่ภายในของเจ้า Creta นะครับ ก้าวขึ้นมานั่งนะครับก็ ความสูงผมว่าก็ถือว่ากำลังดีนะความสูงกำลังดี step แรกเลยคือเรื่องเบาะนะครับเบาะนั่งเป็นแบบปรับด้วยมือนะครับ อัตโนมือนะครับ พวงมาลัยนะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ ปรับเข้าได้นะครับ รูปโฉม ในการออกแบบก็ถือว่ามีความ สวยงามนะครับสวยงาม นี่เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับเป็นพลาสติก นะครับ ก็ พวงมาลัยจับได้กระชับมือใช้ได้แล้วก็เป็นแบบ multifunction นะครับด้านซ้ายมือนะครับจะเน้นการเป็นควบคุมเกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงนะครับขวามือก็จะเป็นพวกระบบความปลอดภัย cruise control ต่างๆนะครับ มีไม่ใช้งานนะครับ สำหรับหน้าปัดนะครับก็จะมีความคุ้นเคยกันดีนะครับก็จะเหมือนกับเจ้า Staria นะครับ โดยสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานนะครับรูปแบบการใช้งานต่างๆได้อย่างสวยงามนะครับ ก็เรียกว่าครบถ้วนนะครับครบถ้วนนะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ เรียกว่าใช้งานได้นะครับแล้วก็มีเครื่องเสียงแบบหมุนนี้ซึ่งผมชอบมากนะครับเพราะเวลาเราเปิด เสียงเปิดอะไรเงี้ยผมว่ามันสะดวกดีแล้วก็การหาคลื่นเนี่ยสามารถจูนได้ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยก็ถือว่า สำหรับคนที่ชอบฟังวิทยุนะครับก็จะสะดวกสบายใช้ได้นะครับรูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับส่วนไล่ลงมาข้างล่างนะครับก็จะเป็นการปรับแอร์นะครับซึ่งจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับดิจิตอลสามารถปรับอุณหภูมิได้ปรับความแรงได้นะครับแล้วก็มีการปรับเลือกช่องแอร์ต่างๆช่องลมต่างๆมาให้นะครับ เลื่อนลงมาอีกทีนะครับก็จะเป็นการ ชาร์จระบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ 12 โวลต์นะครับUSB แบบต่างๆนะครับที่มีมาให้ใช้งานนะครับแล้วก็รวมถึงตรงนี้ สามารถ ชาร์จ wireless โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ชาร์จ wireless โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับตรงนี้วางเข้าไปนะครับ นะครับ เราก็จะสามารถทำงานได้นะครับมีมาให้นะครับ ถัดมานะครับก็จะคือ ตัวเกียร์นะครับที่จะมีลักษณะรูปร่างก็ดูเหมือนคล้ายเครื่องบินดีนะครับผมว่าจับถนัดมือนะครับดูนะครับการจับถนัดมือดีนะครับการใช้งานมีปุ่มกดตรงด้านนี้ด้วยนะครับมีปุ่มด้านนี้ด้วยนะครับ มีปุ่มด้านนี้ให้กดเวลาเราเลือกจากตำแหน่ง P ลงมาตำแหน่งเกียร์อื่นนะครับ ตัวเกียร์เนี่ยสามารถ เลื่อนลงมาแล้วใช้เป็นในโหมด manual แบบสปอร์ตได้นะครับ ครับก็สามารถโยกลงมาแล้วก็เข้ามาทางขวาแล้วก็บวกลบได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการเลือกโหมดนะครับเลือกโหมดตรงนี้เป็นแบบปุ่มหมุนนะครับปุ่มหมุนนะครับปุ่มหมุนแล้วก็ปุ่มกดได้ด้วยปุ่มกดก็คือการเลือก traction นะครับ traction นะครับ ก็เมื่อเราเลือกปุ่มหมุนนะครับปุ่ม drive เนี่ย หน้าจอของเรานะครับหน้าจอนะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับ นี่หน้าจอแบบสปอร์ตนะครับ normal นะครับ eco นะครับ smart นะครับก็คือหน้าจอก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปด้วยนะครับรวมถึงเวลาเรากด traction เราก็สามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น snow เป็น mud เป็น sand นะครับเรียกว่าตัวนี้ สามารถรองรับการขับขี่ได้อเนกประสงค์หลากหลายเส้นทางกันเลยทีเดียวนะครับ มาต่อมานะครับ ก็คือเบรกมือเนี่ยก็จะมีออโต้โฮมาด้วยเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ช่องวางแก้วที่เป็นอุปกรณ์ยอดฮิตของเรานะครับวาง ขนาดน่าจะวางได้ทุกอย่างนะครับแต่อาจจะมีการเกะกะมือบ้างนะครับเวลาเราใช้งานถ้าเราวางขวดสูงๆตรงนี้นะครับ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยแสงไฟนะครับ เพื่อความหรูหรานะครับ ในการก้าวเข้ามาในห้องโดยสารก็ถือว่าเป็นการเพิ่มบรรยากาศในห้องโดยสารไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ มากันที่อีกหนึ่ง option นะครับที่ผมชอบเป็นพิเศษก็คือตัวนี้ครับ panoramic sunroof นะครับ ครับ ที่กว้างมากนะครับ สามารถเปิดได้กว้างมากนะครับ เปิดกว้างมากนะครับ เรียกว่าสามารถใช้งานได้นะครับ ใช่ไหมเปิดกว้างได้มากแล้วก็มีแผ่นกันแสงมาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ โดดเด่นเพราะว่า เรียกว่าจะเกือบ 90% ของหลังคากันเลยนะครับ นี่ก็เป็นตัวเบาะนะครับก็ ถือว่านั่งได้ค่อนข้างสบายนะครับรูปทรงเบาะก็จะ มีการเป็นปีกโอบกระชับใช้ได้นะครับเป็นหนังนะครับ ครับสำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับก็เปิดมานะครับฝาหลังนะครับยังไม่ใช่ไฟฟ้าเป็นโช้คธรรมดานะครับแต่การใช้งานเปิดปิดนะค่อนข้างง่ายเบามือนะครับ พื้นที่เนี่ยก็จะค่อนข้างกว้างนะครับถือว่า ปริมาณการเก็บของเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้สามารถปรับเบาะได้นะครับนี่ปรับได้นะครับปรับภาพไปนะครับก็จะค่อนข้างเรียบอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะสามารถเพิ่มการ ใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์นะครับ ครับในเมื่อปรับเบาะแล้วก็จะประมาณนี้นะครับกว้างกว้างกว้างพอสมควรเลยนะครับสามารถเก็บของที่มีความยาวความสูงได้นะครับ ครับเราเดี๋ยวมาดูขุมพลังของเจ้าเครต้ากันบ้างนะครับนี่นะครับห้องเครื่อง ค่อนข้างโล่งดีเลยนะครับ ครับสำหรับเครื่องยนต์ของเจ้า Hyundai Creta นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร 4 สูบแถวเรียงนะครับที่ให้แรงม้าอยู่ที่ 115 แรงม้าที่ 6,300 รอบนะครับ แรงบิดจะอยู่ที่ 144 นิวตันเมตรนะครับที่ 4,500 รอบนะครับ โดยจะมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับขับเคลื่อนด้วยล้อหน้านะครับสำหรับเจ้า Hyundai Creta นะครับ ครับและแน่นอนว่านะครับทางฮุนไดนะครับได้นำเจ้าเครต้าเข้ามาขายนะครับไม่ได้มาขายอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขาได้นำรถอีกหนึ่งคันมาแอบวิ่งทดสอบในบ้านเราไปแล้วนะครับดูจากสภาพนะครับน่าจะลุยมาทุกสภาพการแล้วนะครับก็เป็นความมั่นใจอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทางฮุนไดได้ทดลองวิ่งในสภาพบ้านเราแล้วจึงนำเจ้าเครต้ามาขายในบ้านเรานะครับ ครับและนี่ก็คือเจ้า Hyundai Creta นะครับที่เปิดตัวมาใหม่นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็เร็วๆนี้ก็สามารถไปเยี่ยมชมได้เลยแล้วกันนะครับที่งานมอเตอร์โชว์นะครับไปลองนั่งลองสัมผัสภายในภายนอกกันดูนะครับพร้อมกับ รับแคมเปญพิเศษในงานสำหรับรถยนต์ฮุนไดทุกรุ่นนะครับที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากช่อง YouTube Channel ของ AutoThailand นะครับ ฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเราไว้นะครับเพื่อจะได้รับข้อมูลจากเรานะครับเราจะพยายามหาข้อมูลดีๆการรีวิวรถต่างๆมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ